เปิดตัวไปแล้วสำหรับกล้อง Hasselblad X ทู ดี Mark ทู นะครับผม เจ้าตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะ ของกล้อง Medium Format เนอะอันดับแรกเลยภายนอกเนี่ยมี LiDAR มาสำหรับแบบใช้โฟกัส LiDAR เหมือนที่เรามีใน iPhone ใช้สำหรับโฟกัส ทีเนี้ยอ่ะมีจอยสติ๊กมาเพิ่มขึ้นให้เราเลือกใช้ และสิ่งที่เพิ่มมาคือตอนนี้ระบบโฟกัสของเขาอ่ะมี Continue Auto Focus นี่ปกติมันไม่เคยมีนะ นี่แล้วยังเลือกได้อีกว่าเป็น Human เป็น Cat and Dog เป็นยานพาหนะ หรือจะปิดไปเลยก็ได้ อ่าอันนี้เราเลือก Human มา
โอเค
ทีนี้เราก็ลองดูมา ดูนะ Human ปึ๊บ ดูดิ ดูการโฟกัสดิ เมื่อก่อนอ่ะมันเป็นซิงเกิลนะเนี่ย ตอนนี้แบบ โอ้โห มันโฟกัสติดตามแบบติดตามอยู่นะเนี่ย ดูดิ
ไหนลองเดินเดินหน่อย เดินเข้ามาหากล้อง แล้วก็เดินออก
ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวเราลอง test กันสั่น speed หนึ่งต่อสามสิบเนี่ย ถ้าแบบเป็นพอเป็นเลนส์วายอาจจะใช้ speed ต่ำได้กว่านี้หน่อย มาปึ๊บหนึ่งสองโอเค เดี๋ยวเราไปดูรูปที่ได้กันเลยครับว่าภาพจากเจ้ากล้อง Hasselblad X ทู ดี Mark ทู ตัวนี้กับเจ้าเลนส์ สามสิบห้าร้อย เนี่ย มันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ